คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วเลข อ.โชคอำนวยงวด 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้แอดก็มีข้อมูลเลขสวยๆจาก อ.โชคอำนวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคงวด หนึ่ง เมษายนนะครับนี่ครับสำนัก อ.โชคอำนวยครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่างวดวันที่หนึ่งเมษายน อ.โชคอำนวยจะให้เลขอะไรมากันนะครับงวดประจำวันพุธที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับฟันธงสองรองเลขแปดเลขห้านะครับเรามาดูฝั่งนี้ครับเหมือนหน้าเดียวกันนะครับหน้านี้กับหน้านี้นะครับวิ่งสองบนล่างนะครับบอกว่าสองบนล่างแล้วรองแปดกับห้านะครับบอกว่าสามตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับชุดสองตัวบนล่างนะครับให้มาทั้งหมดทั้งมวลสิบห้าชุดแล้วก็ชุดสามตัวรวยๆอีกห้าชุดนะครับเราไปดูชุดสองตัวครับได้แก่สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า บนล่างนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมชอบบนก็จับวางบนได้เลยนะครับชอบล่างก็จัดลงล่างกันได้เลยนะครับส่วนชุดสามตัวรวยๆนะครับให้มาทั้งหมดทั้งมวลห้าชุดได้แก่ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ สอง หก สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง เก้า ครับท่านผู้ชมครับเลข อ.โชคอำนวยนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมครับสองตัวนี่มาหนึ่งตัวนะครับสอง แปด ห้านะครับสอง แปด ห้าต้องมาหนึ่งตัวนะครับผลงานงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์ หก สองนะครับมาหนึ่งตัวเลขหกก็วิ่งเข้าไปที่สี่ สี่ หกนะครับท่านผู้ชมครับเลขหกตรงนี้นะครับก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สี่ สี่ หกนะครับท่านผู้ชมครับสอง แปด ห้านะครับก็ต้องมาหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมก็จับวางกันได้เลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลข อ.โชคอำนวยชุดสองตัวชุดสามตัวทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ